Playroom นะแล้วอยู่กับไอดอลทั้งสองคนในวันนี้ด้วยนะต้องเรียกว่าเป็นคู่หูดูโอได้ไหมวันนี้
ใช่ครับ
ครับ
มาเป็นดูโอเลย
ดูโอ โอ้ยดูโอหน้าใหม่แห่งวงการ
ดู <laughs> ดูโอหน้าใหม่ครับ
เอ
ดูโอหน้าใหม่เพราะเพิ่งทำเมื่อวานนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ
อ เฮ้ยเดี๋ยวเมาท์มอยกันหน่อยไหนๆมาช่วงนี้แล้วอากาศร้อนด้วยแล้วเพลงของคุณเนี่ยกระตุ้นอะดรีนาลีนให้
ครับ ใช่
แบบให้มันหลังนะ
ร้องขนาดนี้
ใช่ไหมฮะ
นะครับเรามีวิธีแบบคลายร้อนแบบสไตล์แบบเต็ม
ครับผม
max ยังไงบ้างครับ
วิธีคลายร้อนสไตล์เต็ม max ใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่ว่า
ครับผม
ถ้าวิธีคลายร้อนจริงๆเนี่ยแน่นอนครับ เล่นสงกรานต์ใช่ไหมครับใกล้สงกรานต์แล้ว
ฮะ
อ่าฮะ
ฉีดน้ำกันนัวๆเลยครับอย่าลืมเปิดเพลงนี้ครับฉีด
อืม อืม
เออ
ไปเต้นไปครับรับรองไม่ร้อนครับเย็นสบายครับ
อ่า เออ
พี่โด่งชอบมากชอบมากฉีดไปด้วยแล้วเปิดเต็ม
ครับผม
max แล้วเต้น
เปิดเต็มแม็กไปด้วยฮะ
นี่คือวิธีคลายร้อนแบบเต็ม max ใน
นี
เอ
สไตล์ของบูม
่
อ
อาบน้ำไปก็เต้นได้นะ
เอ้ยแล้วภูมิอะฮะภูมิ
แต่ระวังลื่นนะ
ครับ
นะฮะภูมิ
แล้วก็ดื่มน้ำเย็นๆ
นี่
แล้วก็ต้องเปิดเพลงอะไรผ่อนคลายฟังไปด้วย
อ่าฮะ
ก็คือเพลงเต็มแม็กเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่น่าผ่อนคลายเลย
เพลงเต็มแม็กผ่อนคลายโหพอฟังแล้วตะลงใจนะ
จะลงใจเรียกว่ามันสบายใจสนุก
ครับผม
ครับ
สนุกอ่า
ครับผม เฮ้ยแต่พี่ว่าเพลงนี้มันเหมาะกับช่วงเทศกาลแห่งความสุขจริงๆนะ
ครับผม
ครับ
แล้วก็เป็นวิธีคลายร้อนนะฮะของหนุ่มๆด้วยผมเชื่อว่าตอนนี้
อ่า
ทุกๆจังหวัดที่อยู่ในไลฟ์ของเรานะครับทักทายสาแบบเดือดแบบนี้โอ้โหเนี่ยผมเห็นเนี่ยแฟนๆภาคเหนือมาแล้วโอ้โหนี่สายตา
อืม โอ้ย
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยาวมาก นะครับไม่รู้ว่าฝุ่นที่นู่นเต็ม max อยู่
ครับ
ยังเต็ม max อยู่หรือเปล่า
อ่า
อาจจะยังมีบ้างแต่ว่าดูอาจจะยังมีบ้างแต่ว่าดูแลรักษาสุขภาพครับ
อ่า ครับ
ไม่มีอะไรทำก็ฟังเต็มแม็กซ์ครับผม
นี
ครับ
ขายของต่ลอด โทษทีครับ
<laughs> เอาล่ะมาถึงซิงเกิลนี้กันบ้างดีกว่าพี่โด่งอยากรู้ก่อนเลยว่าเอ๊ะมันมีกลิ่นอายของความเป็นถ้าพี่โด่งฟังนะพี่นึกถึงยุคแบบ90ยุค
ครับ
ใช่ไหมครับ
2000 Y2K อย่างเงี้ย
ใช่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 
ครับ
เราสองคนเกิดยุคทันยุค90ด้วยครับ
เราเกิดยุค2000แหละ
ถ้าเอาเป็นว่า2,000แล้วกันครับ
อ่า
อย่างถ้าพี่โด่งพูดถึงแบบดูโอสมัยยุคนั้นอ่ะคุณรู้จักพวกแบบแรปเตอร์ไหมจอนนี่หลุยอย่างเงี้ยเกิดทันไหม
ฮะ
อ่ารู้จักรู้จักครับ
เนาะ
หรือว่าแบบ
เคยเห็น
ก๊อปไหมรู้จักไหม
อ๋อเขารู้จักเคย่มีแผ่นซีดีที่
ใช
อุ้ย
พี่ก๊อปไม้ด้วย
อุ้ย
ใช่เปิดชอบดูมาก
นั่นมันยุ คนั้นเลยนะเพลงมันมีกลิ่นอายแบบนั้นเลยแล้วก็มีใครอีกดูโอแบบริปออ
ใช่ฮะ
ริป
ย
อ่าครับ
ออย
เกิดทันไหมคุณเกิดทัน
เพราะ
JR Voy อย่างนี้ไหม
เจ
พี่ดงอยากรู้
อันนี้ไม่ทันจริง
น่าจะไม่ทันนะ
ไม่ทันจริง
<laughs> แต่เพลงของเราจะมีกลิ่นอายแบบนั้นถูกต้องไหมครับ
ครับ
ใช่ครับเพราะว่าคือด้วยเพลงนี้จะถูกไปยกไปใช้ในซีรีส์ ที่เรากำลังถ่ายทำกันอยู่ซึ่ง
ครับผม
ครับผม
ซีรีส์เรื่องนี้ชื่อ Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝัน
ครับ
ซึ่งเราสองคนอ่ะเราได้รับบทเป็นคู่ดูโอยุค2000ยุค Y2K เลย
แต่ว่าเป็นศิลปินนะครับที่อยู่
ใช่ครับ
โอ้ย
ในเรื่อง
อ่าฮะ
อ่า
ใช่ฮะแล้วมันก็เลยลิงก์กับตัวเพลงด้วยครับ
ครับผม
ใช่เพราะว่าบทที่ได้รับแบบพวกเราผมมารับบทชื่อเต็ม
เพราะว่าอ่าฮะ ชื่อเต็ม
บูมรับบทเป็นแม็กซ์
ครับ
ก็เลยเอาเต็มแม็กซ์เนี่ยมาตั้งเป็นชื่อเพลงทำ
รวมกัน
อ๋อโอ้
เป็นเพลงนี้ขึ้นมา
มันก็เลยจะมีความแบบ 90อะไรอย่าง
นี่ที่มาที่ไปเลยดิ
ใช่ครับใช่
นี้
นี่คือที่มาที่ไปเลยก็คือเดี๋ยวคุณจะได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะ
ครับผม
อ่
ครับที่เขาบอก
ครับ
า
ว่าจะออกอากาศทางช่องวัน
ครับผม
ใช่ฮะ
แล้วก็จะได้รู้จักคุณในนามของเฮ้ยไอเต็ม
อ่า
ไอเต็ม
แล้วก็แม็ก
แม็ก
แม็ก
ที่เป็นซูเปอร์สตาร์ไอดอลในยุค
ฮะ
โอ้ยใช่ครับใช่ครับ
90 ต้องใช้คำนี้เลย
ครับผม
ใช่ใช่
อ๋อเฮ้ยแต่เพลงมันได้จริงๆคือพี่ฟังแค่แบบ
ขอบคุณฮะ
ขอบคุณครับ
เอางี้ดีกว่าตอนขึ้นดนตรีมาเมโลดี้แรก
ครับ
โอ้โหพี่นึกถึงบรรยากาศตอนพี่เป็นวัยรุ่นเลยนะ
มันก็ต้องเริ่มขยับขาแล้วนะ
ลมบจอยอะไรเงี้ยสมัยก่อนลมบจอ
เอ้ย
ขยับขา
ยลมบจอย ขานี่เด้งขึ้นมาเลย
ครับ
แล้วพอ
เด้งเดินหนีไปเลย
เฮ้ยไม่ใช่ดิเรียกมาเต้นดิ
เอาไม่ใช่ อ๋อ
เด้งเต้นแล้วพอรู้ว่าเอ้ยเป็นภูมิกับภูมิมาร้องแบบสไตล์
เอ้ย ครับ
ไอดอลเต้นเต้นยุค 90 ตอนแรกนึกภาพไม่ออกตอนที่ยังไม่ได้ดูมิวสิกวิดีโอนะเพราะคุณก็หลายคนก็ไม่ได้ชอบเต้นด้วยครับ
ครับ
เหมือนแบบว่าเอาเป็นว่าแบบว่าเราไม่คุ้น
ไม่ได้ชอบเต้นเลยครับ
อืม
เคยเราอาจจะยัง
อืม
อ่า
ไม่คุ้นเคยกับการที่แบบว่าเราต้องเต้นแบบทั้งเพลงเลยครับเพราะว่า
อืม
อืม
เพลงนี้แบบค่อนข้างที่มีท่าเต้นเยอะมากแล้ว
อืมอืม
ครับ
ก็บวกกับท่าเต้นที่เต้นเนี่ยมันจะมีความแบบท่าเต้นแบบยุคนั้นนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เออเออเออ
ใช่แบบว่ามันจะมีกลิ่นอายของยุคนั้นด้วยก็ถ้าสังเกตใน
เออ
MV ก็ทุกคนจะ get นะครับ
ใช
มัน่ก็ต้องแบบทำการบ้านเข้าไปว่าแบบว่าเอ้ยเราจะต้องไปดูแบบดูพี่ๆจากศิลปินยุคนั้นจริงๆว่าแบบ
เออ ครับ
ใช่
ที่เขา
ว่าเอ้ยเขาเต้นกัน
ใช่ใช่
เต้น
ยังไงเขาทำอะไรบ้าง
อ่า
entertain
ใช่ครับ
ใช่ครับ
entertain บนเวที
ครับ
ใช่แล้วครับ
ไม่อย่างภูมิเนี่ยพี่โด่งจะคุ้นตากับภาพที่คุณแบบ ร้องเพราะๆร้องช้าๆถือกีตาร์คุณต้องมีกีตาร์ตัวหนึ่ง
แบบถือกีตาร์อะไรเงี้ย
ใช่พี่
แล้วแบบเล่นกับเครื่องดนตรีแล้วร้องเพลงแบบโชว์พลังเสียงโชว์อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
โอ้โหแล้วพลิกมาเป็นไอดอลยุค 90 เนี่ยยากไหม
นี่
ถือว่ายากพอสมควรเลยครับเพราะว่าเราต้องทำการบ้านเรื่องการเต้นเลยอันดับแรก
อืมอืม อืม อืมอืม
แล้วก็ไปดูว่าเออบุคลิกของศิลปินในยุคนั้น
อืม
เป็นยังไงเวลาที่เขา
อืมอืม
attitude เขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องไปศึกษาว่าเราจะเป็นยังไงได้บ้าง
อืมอืมอืม อืม
ใช่ครับ
อืมนี่ออกมาเป็นก๊อปไม้เลยนะเนี่ยเรา
<laughs> ขอบคุณครับ
เพราะยุค Y2K ก็ต้องนึกถึงพี่ก๊อฟพี่ไม้ด้วย
ครับ
ครับ
นะครับของเรานี้ มาในแบบสไตล์แบบดูโอเหมือนริปออยเฮ้ยได้จริงได้จริงแสดงว่าทำกันบ้านมาดี
อ่า ขอบคุณครับ ครับ
นะครับแล้วก็เพลงนี้อยากจะให้ทุกคนเนี่ยสนุกไปด้วยกันนะครับถึงแม้ว่าซีรีส์เนี่ยกำลังถ่ายทำอยู่ยังไม่ได้เห็นกันแต่
ครับ
ครับ
อยากจะให้ซึมซับกับเพลงเพลงนี้ไปก่อน
นี่
ใช่ครับ
เพราะผมว่าเพลงนี้
ฝากด้วยฮะ
สนุกจริงนะครับแล้วก็เป็นกลิ่นอายุ 90 ที่พี่รอมานาน
ใช่ใช่ใช่
แล้วอยากจะเห็นเราสองคนในสไตล์แบบเวอร์ชันที่มันต้องมา
ครับ
dance มาเต้น
อ๋อ
อ่
แบบนี้แหละ
ได้ครับโอ้ที่ช่วงแรกๆ
า
อืม
ผมเหมือนแบบยืนเต้นแอโรบิกกับพี่อันนี้จากใจเลยครับ
ครับครับ
ผมเต้นแล้วผมมันไม่คือเลยครับแต่แบบพยายามฝึกไปเรื่อยๆครับก็ยังไม่คืออยู่ดี
เออเออ
เอ้าได้
อ๋อ
ไม่แต่มัน
แล้วดิ
ได้แล้วได้แล้วขอบคุณครับ
ได้อยู่นะไม่เพราะก่อนหน้านั้นบูมนี่ก็คือจะเป็นสไตล์ อาจจะไม่ได้เต้นแบบเต็ม
ก็แบบ ใช่ครับ
max ขนาดนี้ feel แฟนมันก็จะเป็นเหมือน
แบบว่ามีท่าเป็นบางท่อนอะไรอย่างนี้ครับ
แบบโยกได้
อืม
ครับ
อะไรเงี้ยแต่เพลงนี้โอ้โห
อืม
โห
สุดจัดสุดจริง
เหมือนว่าต้องทำการบ้านมาดีๆฮะ
อย่างนี้พี่โด่งกลับมาถามที่ภูมิหน่อยดีกว่าอย่างเพลงเต็มแม็กเองเนี่ยเนื้อร้องทำนองและการเรียบเรียงเนี่ยใครมาช่วยในการทำเพลงนี้บ้าง
ครับ อืม เรื่องของเนื้อร้องทำนองจะเป็นพี่กอฟโปสการ์ดเป็นคนแต่งใช่ครับแล้วก็ได้โปรดิวเซอร์เป็นพี่เอฟู
อุ้ยโอ้ยศิลปินโอ้นี่คนแต่งเพลงยุค
ครับ
90 เลยนะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ โอ้เซียนเลยช่ำชอง
เอ
ใช่ทางนี้เลยครับ
อ คือสมัยแต่งที่แบบโอ้ผมจำได้ยุคเพลงดังๆในยุคนั้นหลายเพลง
ฮิตมาก
นะ
ใช่ครับ
แล้วก็มาทำให้พวกคุณ
ใช่แล้ว
ครับ
อ๋อเป็นยังไงบ้างกับการ
โหคือรายละเอียดเป๊ะมาก
ร่วมงานกับพวกทีมเขาเรียกว่า มีประสบการณ์ในการทำเพลงในยุคนั้นครับน้องภูมิครับ
อ่า เรียกว่าทีมในตำนานเลยคือ
ทีมในตำนานเป็นไงบ้าง
Dream Team
ทำงานด้วยสนุกมากๆครับ
อืม
คือพี่ๆก็ สบายกับเราให้แบบสบายๆแล้ว
อืม
ผมมีความเป็นกันเอง
ก็ อ่า
สูงมากครับ
แล้วก็เรื่องของตอนที่เราเข้าห้องอัดอะไรเงี้ย
อือฮึอือฮึ อืมอืมเป็นไงบ้าง
พี่ๆก็ให้เป็น feel สนุกของเราได้เลย
ครับ
ซึ่งพวกเราก็ลองทำการบ้านมาดูว่าเอ้ยเราจะร้องกันแบบไหนอะไร
อืม ครับผม
ครับ
เงี้ยครับก็พี่เอฟูก็บอกว่า ร้องไปเลยร้องแบบสนุกสนุก
อืม อืม
ใช่
เราจะประมาณนี้ประมาณนี้
เราเหมือนเราแทบไม่ต้องแบบโฟกัสเรื่องเสียงครับเหมือนพี่เขาบอกว่าให้เราอิงเทคนิคจากยุคนั้นเลยครับจากที่พี่ยุคนั้นเขาร้องก็คือแบบว่า
<laughs>
คือเขาจะไม่มีการแบบว่า feel แบบโฟกัสหรือว่าหรือว่าจะแบบพยายามทำให้เสียงมันเป็นอย่างนู้นอย่างนี้แบบ
อือฮึ อืม
แค่เอา feel เราเลยครับแบบเอา feel เอาสนุกเลยเอาเสียงที่เป็นตัวเราเองเลยครับ
อืม
อืม
ใช่แล้ว มันก็เลยแบบทำให้งานมันราบรื่นครับไปได้ด้วยดีเพราะว่าเราแค่แบบ
ครับผม
ทำเสียงเงี้ยพี่ผมไม่ต้องเก๊กเสียงเลยครับ
หรือไม่ต้องแบบมีเทคนิคการร้องที่แบบเอ้ยท่อนนี้ต้องสูงท่อนนี้ลง
ใช่ฮะ ใช่ฮะ ใช่
ครับ
ต่ำท่อนนี้ยังไงหลบเสียง
เอา feel เลยครับเอาแบบแค่สนุกเลย
คือ เหมือนเป็นเพลง entertain
ใช่ครับ
ใช่ครับ entertain ครับ
แล้วก็แบบจัดในจังหวะการร้องนี่ก็คือเข้าไปในห้องอัดคือตาม
ใช่ครับ
feel เราเลยเต็ม max
ก็คือตาม feel เลย <laughs> ก็ใส่ความเป็นตัวเองได้เลยครับ
อืม ใช่
เอออย่างนี้ภูมิทำเพลงเนี้ยอัดเพลงนี้นานไหมครับผม
เอาจริงๆ ไม่รู้ว่านานหรือไม่นานคือเราเข้าไปรวมเวลาที่คุยแล้วก็เข้าห้องอัดด้วยก็ประมาณ2
อืมอืม เข้าไปปุ๊บ อืม
ชั่วโมงครับ
แต่ว่าอัดจริงๆเนี่ย
อืม
<laughs> ถึงชั่วโมงไหม
อ่ะจริงๆน่าจะไม่ถึงชั่วโมง
ไม่ถึงชั่วโมงเลยพี่
ที่เหลือคุย
อืม
ที่เหลือคือนั่ง
กัน
นั่งคุยเลยครับ
<laughs> นั่งคุยเลย
คุยนั่งคุยกับพี่เอฟูเลยครับ
เอออย่างบูมพี่อยากรู้เนี่ยปกติเราก็จะเกิดในยุคแบบเกิน
ครับ อ๋อ
ฟังเพลงในยุคแบบปัจจุบันอย่างเงี้ย
ครับผม
อืม
แล้วคุณได้มีโอกาสนะครับมีโอกาสได้เข้าไปร้อง
อืมครับ
ในสไตล์แบบ 90 Y2K คิดว่าในมุมของเรามันมีความแตกต่างไหมศิลปินวิธีการร้องยุคนี้กับยุค
อืม
90
ยุคนี้กับยุค 90 ใช่ไหมครับจริงๆผมรู้สึกว่ามันมีความเหมือนกันตรงที่ว่าเวลาเราร้องเพลงเราใช้
ครับผม อืม
feeling เหมือนกันครับ
อ่า
แต่ว่ามันอาจจะต่างกันที่ว่าถ้ายุคสมัยนี้ปุ๊บแบบคำบางคำเราอาจจะแบบ คือถ้าเทียบจาก ยุคนั้นใช่ไหมครับคำมันจะมีแบบสะบัดสกัดสลัดอะไรเงี้ยแบบทำให้มันแบบสอดคล้องกันแบบให้มัน
อืมอืม โอ้ยเออ
อืม
แบบทั้งเพลงอะครับมันจะมีความสอดคล้องกันแต่ว่า
เออ โอ้โหนึกถึงมอสปฏิภาณ
ใช่ใช่ครับแบบสกัดสะบัดอะไรอย่างเงี้ยค
อืมใช่ใช่ใช่
<laughs> ครับผมครับ
รับมันแบบแพ็คแพ็คแท็กแท็กอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นสมัยนี้แบบว่า
อ่าเออเออเออ
มันก็อาจจะมีให้เห็นบ้างแต่ว่ามันจะน้อยลงแล้วอะไรเงี้ยแบบการเล่นคำอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเหมือนว่ามันจะไปเล่นที่ตรงอื่นมากกว่าแบบ
อืม อืม
การใส่แบบ sound ดนตรีที่แบบแปลกใหม่จากยุคนั้นแบบ
อืม
อืม
ยุคนั้นก็จะมี sound ที่เป็นเอกลักษณ์ของยุคนั้นครับอย่างเสียงโทรศัพท์โนเกียพี่
อืมฮึ อืมอืมอืม
อ่า
ในเพลงเนี้ยจะมีครับจะมีแบบตึงตึงตึงดึงตึงตึงดึงตึงตึงอะไรเงี้ย
อืมอืม โอ้โห
ใช
ฮะ
เฮ้ย่เฮ้ยเออถ้าใครเกิดทัน
เนี่ยอันเนี้ยคือพี่เขาใส่มาด้วยพี่เอฟูใส่มาด้วยฮะ
เออ
แล้วเขาบอกว่าเสียงนั้นอ่ะคือเขาไม่ได้เอามาจากเสียงโทรศัพท์จริงๆครับเหมือน
ครับ
เขาเขียนขึ้นมาใหม่
เขาแบบใช่เขียนโน้ตขึ้นมาเองเลยเหมือนแบบใช้เป็นแบบคีย์บอร์ดมาครับแล้วก็ใส่แบบ
อืม
ใช่
ครับผม
เสียงเอฟเฟกต์เข้าไปครับ
อ่า
แล้วกดทีละตัวตึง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 เอามารวมกันครับ
โอ้ เออเออ
มันก็จะเป็นรายละเอียด
วันนี้แสดงว่าใส่ใจทุกรายละเอียดของเพลงเพลงนี้
ใช่
ใช่ครับ
จริง
ครับใช่
โหพี่เอฟูกับพี่กอล์ฟฟอสกัสเก่งมาก
อะฮะไม่ว่าจะเป็นเสียงของคุณที่แบบเขาเรียกว่าปล่อยออกมาให้นึกถึง
เก่งมาก
feel บรรยากาศในยุคนั้นแล้วก็ยังมีเมโลดี้ดนตรีต่างๆที่อยากจะให้คุณผู้ฟังเนี่ย
ครับ ครับ
ลองฟังลองเสพกันแบบลองอินดูแล้วใครเกิดในยุคนั้นจะนึกออกเลยโอ้โหพูดถึงโทรศัพท์โนเกียดนตรีมันก็จะประมาณนี้แหละ
ครับ <laughs> ใช่ครับ
ครับ
นะครับมันก็จะอยู่ในนั้นด้วยนะฮะในส่วนของภูมิเอง
ใช่ฮะ
ครับ
นะครับไอตอนที่เราต้องถ่ายทอดอารมณ์ feeling แบบ energy ที่ต้องเต็ม max อย่างเงี้ยคุณนึกถึงอะไรตอนถ่ายทอดอารมณ์นี้
นึกถึงตอนกินส้มตำเผ็ดๆเลยพี่
โอ้
<laughs> ตำเหรอพี่หรือว่ายังไงมันเผ็ดใช่ไหม
ยังไงครับยังไงครับ
คือแบบมัน
เพราะเพลงนี้มันต้อง
เหมือนมันอัดอั้นอะไรสักอย่างแล้วเราอยากจะระเบิดมันออกมาเราก็ใส่แบบเออมีแค่เธออยู่เต็มแม็กซ์
อ๋อ
ว้าว
อ๋อคือที่พี่ร้องในห้องอัดนี่ในหัวมันแบบส้มตำส้มตำอย่างนี้เลย
ว้าว แซ่บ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 
แซ่บๆเลยใช่
มีอยู่เธออยู่เต็ม max ส้มตำมาปุ๊บเผ็ดแซ่บ
นี่ ที่นึกถึงส้มตำเพราะว่าก่อนมาอัดเพลงนี่เขาไปแวะกินส้มตำมาก่อน
ฮะ อ๋อใช่ ใช่ใช่เออ
ใช่
โอ้จำได้ถึงบรรยากาศตอนนี้
จริงจริงอันนี้จริงอันนี้จริง
ที่ผมรู้เพราะว่าผมไปร้องต่อแล้วได้กลิ่น <laughs> กินมา
<laughs> จริงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
จริงเหรอจริงเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
พี่ ผมพยายามแบบบ้วนน้ำเหมือนแบบอย่างนี้เลย
อ๋อเหรอ
เฮ้ยบูม
โห
บูมโอ้โห
พี่มีลูกอมไหมพี่ ผมสงสารพี่ภูมิเลยอะ
ล้อเล่น
ไอ
เนี่ย
ล้อเล่น
พี่ก็
พี่ระวังไมค์เลยนะ
พี่ก็ชอบกินเอาจริงๆพี่ก็เป็นคนชอบ
อ๋อเหรอฮะ
อืม
กินแบบอาหารสไตล์อีสานอะไร
ครับ
อร่อยนะครับมันอร่อยนะฮะ
อย่างเงี้ย
แล้วถ้ายิ่งกินยิ่งเปิดเพลงนี้เนี่ยโอ้โหฟินนะฟิน
เฮ้ยแต่ ใช่
แซ่บหลาย
แซ่บหลายครับ
ไม่แล้วเราจะได้เห็นบรรยากาศการทำงานเบื้องหลังที่พี่อยากให้พวกคุณเห็นบูมภูมิในแบบในเวลาที่เขาบิวอารมณ์หรือ
ฮะ
feeling ต่างๆบางคนจะนึกถึงแบบปาร์ตี้แต่คนนี้ ไม่เหมือนใครเข้าห้องอัด จัดเต็ม max แบบนึกถึงส้มตำแซ่
ส้มตำ
นี่
บๆโอ้นี่สุดยอดศิลปินไอดอล
หิวหิวหิว
ครับขอบคุณ
สุด
หิว
ครับ
ยอดศิลปินไอดอลมันต้องมีแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ย
เขาอยู่
ใช่
นะ
ฮะ
เอาล่ะแล้วเพลงนี้ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะได้ฟังกันแล้วนะครับเพราะว่าปล่อยออกมาเนี่ยวันนี้น่าจะประมาณ week หนึ่งได้แล้วไหมครับ
ครับหนึ่งอาทิตย์ไปเป๊ะฮะ
วีคหนึ่งพอดีเลย
ช่องทางในการฟังเพลงนี้โปรโมทหน่อยครับในการฟังเพลงเต็ม max ครับผม
สำหรับ MV สามารถฟังได้ที่ช่อง
ครับผม
YouTube ช่องวัน31ครับผมแล้วก็ทุกเพจทุกสตรีมมิ่ง
ทุกสตรีมมิ่งเลยครับ
ฟังได้
นะทุกแพลตฟอร์มเลย
ครับผมใช่เลยครับ
ครับผม
นะครับรวมไปถึงอย่าลืมตาม IG ของน้องๆด้วยนะครับ
อย่าลืมนะครับฝากด้วยฮะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญพูดถึง MV แล้วพี่บอกเลย
อ่า
ที่หลงบอกตอนแรกนั่งฟังเนี่ยนึกถึงยุค Y2K ยุค 90
ครับ
ครับ
พอเห็น MV โอ้ใช่เลยเว้ย
มันใช่เลย
มันใช่เลยแล้วคือนางเอก
นะฮะ
MV น่ารักมากเอ้
จริงจริง
<laughs> พูดเป็นเสียงเดียวกัน
ยเล่าสิ
จริงจริง
เฮ้ยนางเอก
พูดเป็นเสียงเดียวกัน
MV น่ารักมากพอ
ใช่ครับ
พี่ปุ๊บตอนที่ไม่รู้อะไรเลยนะเปิดเข้าไปดูเอ้าเฮ้ยมาด้วยเหรอเนี่ย
อ่า
มาด้วยเหรอ
เล่าซิ MV เราเ
ครับ
ล่าถึงเรื่องอะไรในมิวสิกวิดีโอตัวนี้
อืม
คือจริงๆเราแย่งจีบสาวคนเดียวกัน
ใช่ครับแล้ว
อ่า
เหมือนแบบว่าเราอะ
อืม
รอบแรกอะคือเราจะอยู่ใน part ของเราก่อนสองคนก็คือเป็น
ครับ
อืม
part ของช่วงอดีตครับ
อืม
อ่า
แล้วอยู่ดีๆเนี่ยเราก็จะหลุดออกมาจาก iPad ที่พี่มาเบลเขากำลังนั่งดูอยู่
อ่า ใช่
โอ้ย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 
แล้วเราก็หลุดมา
กำลังนั่งดู
โอ้ย
ในปัจจุบัน
MV เราอยู่อะไรอย่างนี้
เนี่ยพี่เนี่ยมันจะมีความเป็นแบบเลนส์ fish eye ครับเห็นว่ามันจะแบบ
มันจะเป็น
ครับ
มันจะเล่นเล่นกับ
มุมแบบ 90 2000 หน่อยแล้วก็มีแบบตารางอะไรพ็อปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เป็นเอกลักษณ์อะฮะ ปึ้ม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 มีลำโพงมีอะไรอย่างเงี้ย
ทำให้นึกถึงยุคนั้น ใช่ครับ
ดูท่าเต้นหน่อย
นี่คุณผู้ฟังฮะอยากให้ดูจริงนี่คือฟังบูมกับภูมิเล่าเนี่ย คุณต้องไปดูบรรยากาศมันเป็นอย่างนั้นจริงๆคือ
ครับ
ต้องไปดูนะครับ
ยุคนั้นมันก็จะมีสีสันสดใสแล้วก็มีลำโพงหลายนี่มันแบบขนาดพื้นยังฟอร์เป็นขาวดำเลยเนี่ย
ครับ ใช่ครับมัน
ใช่แล้วด้วยอัตราส่วนของ
จะแบบลายๆหน่อย
MV เราใช้3:4ซึ่งจะเป็น
อืม
ครับ
สัดส่วนเดียวกันกับ MV สมัยก่อนใช่
สมัยก่อน
ใช่ฮะ
ครับ
ยุคทีวีสมัยยุคแบบเป็นตู้ตั้งๆใหญ่ๆพี่
ใช่มันจะเป็นตู้เล็กๆอืม
ใช่
นึกออก
จอมันจะเล็กๆหน่อย
นะครับแล้วทีเนี้ยได้นางเอก MV ตัวนี้มาเล่นได้ยังไงฮะน้องภูมิครับ
โอ้โหก็ไม่รู้เลยเหมือนกันว่ามาได้ยังไง
เออ
<laughs> เพราะว่าตอนแรกอะเราไม่รู้ว่าจะมีนางเอก MV ด้วย
ครับ
เซอร์ไพรส์ฮะ
เราคิดว่าเราจะได้เป็นพระเอกสองคนหล่อ
โอ้เป็นซีรีส์เป็นสายซีรีส์วายไปก่อน
ๆ ใช่แล้วเราก็เพิ่งมารู้ก่อนที่จะถ่าย MV
แล้วเรา <laughs> ใช่
เมื่อแบบว่าเหมือนสมมติว่าถ่ายวันเนี้ยก็
ก็คือเพิ่งรู้เลย
เออ
คือรู้เมื่อคืนเลย
ครับ
โอ้เซอร์ไพรส์ด้วยเนี่ย
ใช่เซอร์ไพรส์มากๆ
เกินต้านเกินต้าน
เกินต้านสุดๆเลยพี่คือ
เกินต้านเลยครับพี่
เออ
เจอครั้งแรกแล้วแบบอุ้ย <laughs> มาด้วยเหรอเนี่ย
มา เล่นให้ด้วย
ใช่ครับ
นะลองไปดูกันได้นางเอกมิวสิกวิดีโอพูดขนาดนี้หลายคนน่าจะรู้แล้วครับก็คือเป็น
อ่า
น้องมาเบลจาก
วงพิกซี่
แก๊งพิก
วงพิก
อ่
ซี่
ซี่ฮะ
า
มูเตลูเสร็จแล้วเกินต้านเสร็จแล้วโอ้มาเต็ม
อ่า
max ใน MV พวกคุณดิ
ครับ
ใช่แล้ว
นะครับถามน้องบูมบรรยากาศในการถ่ายทำในวันนั้นเป็นไงฮะคุณถ่ายทำกันกี่โมงอะไรไงร้อนไหม
ฮะ โห โห ร้อนครับเรื่องร้อนนี่ต้องบอกเลยว่าร้อนมากครับ
อืม เต็ม max เลย
เต็ม max ครับเหงื่อนี่เต็ม
ใช่ใช่
max เลยครับ
อ่าฮะ
มันมากการถ่ายทำ
อืม
หน้าผมมันมาก <laughs> ต้องซับตลอดเลยครับอะไรเนี่ยไม่ใช่
นึกว่าแบบ energy แบบมันมาก
ไม่มันจริงครับมันจริงก็คือ
มันจริงพี่
เออ
นัดก็ประมาณตี 5:30ครับ
อ่ะ
อืม
แต่ว่าเสร็จประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ
หุย
อืม
แล้วก็คือเต้นยับเลยครับทั้งวันเลย
โอ้ทีมงานฮะถ่ายน้องตั้งแต่ตี 5ยาวข้ามมาอีกวันหนึ่งเที่ยงคืนเลยเหรอ
ไม่แต่ว่าคุ้มครับคุ้มเพราะว่าภาพที่ออกมาคือแบบโอ้โหมีหลายมุมมากมีหลายอย่างที่เราต้องเล่นเราต้องทำครับแบบ
อืม เล่าสิ ครับผม
ก็คือแบบทุกฝ่ายคือ
จัดเต็มแม็ก
เต็มที่มากจัดเต็มมากครับ
ใช่ครับ
เหมือนชื่อเพลง
ชื่อเพลงเลยแล้วก็มีอันนึงเครียดด้วย
ยังไงบูม
ผมทำโทรศัพท์หาย
โอ้ตายแล้ว
<laughs> ทำหายในกองครับ
มาเบลเอาไปหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับเขาช่วยตามหา
โอ้
แต่ว่าเจอแล้วครับขอบคุณครับ
อ๋อแต่ว่าเจออยู่
ครับเป็นบรรยากาศที่สนุกดีครับแบบอบอุ่นด้วยครับทุกคนคือแบบ
ครับ โอ้โห
พร้อมใจกันทำงานมากครับ
เบื้องหลังการเต็มแม็กนะฮะน้องเราทำโทรศัพท์หายอาจจะด้วยเพราะว่าต้องคือ
โทรศัพท์หายพี่
location นี้คือ location เดียวแต่เปลี่ยน
ใช่ครับแต่ว่ามีหลายมุมเลยครับ
ไปเรื่อย
ใช่ครับ
มีหลายมุม
ๆเพราะว่าดูจากที่พวกคุณแล้วมันมีทั้งทีมเดี๋ยวพี่โด่งบอกเลยฮะทีมแดนเซอร์ก็จัดหนักจัดเต็มมากนะครับ
ใช่ทีมแดนเซอร์คือแบบโอ้โหสุดมากเพราะว่า
ใช่ แดนเซอร์จะมีมาสองกลุ่มอ่ะวันนั้น
ครับ
สองกลุ่มแต่พวกคุณสองคนต้องเต้นกับแดนเซอร์ทั้ง
สองกลุ่ม
ใช่
สองกลุ่มโอ้โหหอบ
ใช่ครับใช่
พี่รู้เลย
โอ้โหแต่อิจฉาพี่แดนเซอร์วันนั้นมาก
ทำไมฮะ
ผมเห็นมีคนนึงเอาคอมเอาเมาส์เอาจอยมาเล่นเลยฮะ
เล่นเกมกันเลย
คือเล่นเกมตั้งคือเขาก็รอเรา
ใช่
เออ
เขามาตอนบ่ายแล้วซีนที่เขาจะต้องเข้าเซตกับเราอ่ะมันอยู่ช่วงแบบทุ่มสองทุ่มเลย
เออ ครับภูมิ
เขายกคอมมาแบบตั้ง station ตรงนั้น <laughs> แล้วแบบจริงจังมาก
โอ้จริงจัง
โหแล้วเราก็เห็นแล้วอิจฉาเลยครับอยากไปนั่งเล่นด้วยฮะ นั่นฮะ
มากันแบบเซตจริงจังเพื่อจะรอเข้า
ครับผม
ครับ
ฉากกับเราตอนเย็น
ใช่แล้ว
นะครับอยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆนะครับบรรยากาศ
จริงครับ
music ความสนุกสนานนะครับแล้วก็พี่โด่งชอบสีสันของพวกคุณด้วยครับบูม
อืมครับ
ครับ
บูมครับ
ขอบคุณครับ
เสื้อผ้าหน้าผมนี่คือ
จ้าบไหม
เฮ้ยมันโอ้โห
จ๊าบนะ
จ๋าไหมจ๋าไหม
คำนี้ใช้ได้ใช้ได้
แบบโคตรจ๊าบนะ
เฮ้ยมันจ้าบเว้ยมันยุคนั้นนะมันจ้าบ
<laughs> เฟี้ยวมาก
มันเฟี้ยวมันจ้าบสีแบบนี่คือ
อ่า
costume คุณกี่ชุดเนี่ยในนั้นอ่ะ
เราชุดใน MV นี้เราเปลี่ยนเป็น2ชุดมี2
อืม อืม
ครับ
ชุดครับ
อืมอืม
ก็คือจะมีเป็นเซตเนี่ยที่เห็นเป็นสีส้มสีแดงอันนี้หนึ่ง
สีแดงแล้วก็
ครับผม
ชุดหนึ่งแล้วก็จะมีเป็น อีกเซตหนึ่งจะเป็นใส่เสื้อหนังสีดำทั้งคู่เลยครับ
อืม ครับ
ก็คือจะเปลี่ยนแค่ตัวนอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
เอาแหละนี่นะฮะคือเต็มแม็กนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับเราน่าจะได้มีโอกาสเจอพวกคุณทั้งสองคนตามงานอีเวนต์แล้วก็คอนเสิร์ตนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ครับผม
ช่วงเทศกาลจ้างได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์
จ้างได้ฮะ
พรี
ฮะ
บูม
เซนเตอร์อะไรแม็กแม็กอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเพลงนี้เหมาะเลยฮะ
แม็กได้หมดเลย
อะไรแม็กแม็กอย่างเงี้ยเข้ามาได้นะครับพวกเรากำลังรอ
เออ
อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะฮะ
ทุกคนอยู่นะฮะ
นะฮะ
หรือว่าอะไรก็ได้นะฮะ
อะไรก็ได้เลย
ครับผม เฮ้ยพี่รอติดตามเลยนะครับอยากให้
นะฮะ
ครับ
พวกคุณเป็นพรีเซนเตอร์แบบสินค้า
พร้อมเต็มแม็กฮะ
เขาเรียกดับคลายร้อนสักหนึ่งกลึบ
นี่
เครื่องดื่มซะหน่อย
เป็นเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มนี่จะเป็นขนมกรุบกรอบอะไร
เหมาะ
อ่
อย่างงี้ก็ได้
เออ
า
ขนมก็ดีนะครับ
อ่าเครื่องดื่มก็ดี
เครื่องดื่มซ่าๆ
ครับ
ฮะ
เต็มแม็ก
สดชื่น
ต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้วเอาฝากช่องทางพวกคุณเลยรวมไปถึงฝากผลงานของบูมภูมิกับซิงเกิลนี้ด้วยครับ
โอ้ย
ครับผม
เชิญครับ
ครับช่องทางการติดตามของพวกเราบูมฝากก่อนเลย IG
อืม
ได้ครับสำหรับ IG นะครับ
ครับ
boom_shh นะครับอันนี้ IG ครับผมขอบคุณครับฝากด้วยฮะ
ครับผม นะครับ
ครับผมของผม IG ชื่อ PHPHPO
อืม
PHPHOOM ครับเป็น PH ภูมิครับผม
ภูมิ
ครับผม
ครับ
ก็ตามส่องน้องๆได้นะครับรวมไปถึงไปติดตามดูว่าเดี๋ยวเดือนนี้จะมีอีเวนท์ที่ไหนบ้าง
ได้ครับ
ครับ
เวทีไหนกันบ้างก็สามารถไปส่องดูตาม อินสตาแกรมหรือช่องทางของค่ายพวกคุณได้เลย
ต้องบอกไว้ก่อนว่าสงกรานต์นี้พวกเราจะเดินสายเต็มแม็กซ์กัน
ครับ เรามีตั้งแต่วันไหนบ้างฮะ
น่าสนุก
มีตั้งแต่วันที่ 12 13 14 15 16 17 18 อะไรไม่ใช่
โอ้โห
<laughs>
12 ถึง
ครับผมครับผม
ช็อกเลยนะฮะ
16 สงกรานต์เราจะไปสงกรานต์เต็มแม็กซ์กัน
ถ้าใครว่างนะครับหรือว่าใครที่อยากมาเต็มแม็กกับพวกเรา
สำหรับใครที่
อืม
สามารถไปติดตามรายละเอียดได้ใน ช่องทางเพจหรือว่าในหน้า IG ของเราก็ได้ครับผมก็
ครับ
ครับผม
จะเจอข่าวสารต่างๆนะครับ อย่าลืมนะฮะ
ใช่แล้ว
เอาละฮะนี่ก็คืองานเพลงนะครับที่พวกเราจะได้ติดตามน้องๆกันอย่างเต็มที่ตลอดทั้งปีนี้แน่นอนรวมไปถึงฝากเพลงนี้ไว้นะฮะ
ครับ ครับ ครับผม
ฝากด้วยครับ
เต็มแม็กขอให้มันทะลุทะยานนะครับแบบจัดเต็ม
เต็มแม็กซ์
สาธุฮะ
นะครับเอาล้านวิว10ล้านวิวมาให้ได้นะฮะสำหรับ
นะครับ
มาเลยครับมาเลยครับ
ซิงเกิลนี้พี่โด่งบอกเลยว่าเหมาะกับช่วงเทศกาลแห่งความสุขมากๆครับเดี๋ยวนิดนึงนะฮะก่อนไปนะครับแล้วก็
ครับ
ครับผม
ที่สำคัญซีรีส์ของพวกคุณที่เราจะได้ดูเนี่ยมันน่าจะ
อ๋อฮะ
on air ภายในเดือนไหนครับหรือว่าปีนี้เราจะได้ดูไหมครับ
ที่
ในปีนี้แน่นอน
ใช่ครับที่
ลัดฟ้าล่าฝัน
เขาบอกมานะครับใช่ลัดฟ้าล่าฝัน
ใช่
Across the Sky ครับก็
ครับ
ประมาณเดือนไหนนะ
ที่ plan เอาไว้นะครับ
อืมอืมอืม
ตอนนี้เหรอครับ
อืมอืมอืม
อ๋อ มีคนบอกว่ายังไม่รู้ครับ
เออ
ผมเองก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันครับ โทษทีครับ
เร็วๆนี้เร็วๆ
รอ
โทษทีครับ
นี้
เร็วๆนี้รอติดตาม
เร็วๆนี้เร็วๆนี้ครับ
ครับ
นะครับกับชื่อซีรีส์ลัดฟ้าล่าฝันรอดูกันได้ทางช่องวันแล้วเราจะได้เห็นดูโอคู่นี้
ครับผม
ครับ
เล่นอยู่ในเรื่องนี้แน่นอนแล้วถ้าเกิดพี่ถามอีกนิดนึงครับ
ครับผม ครับพี่
ครับ
คือ insight มากเลยนะถ่ายทำกันไปเยอะหรือยังครับเรื่องนี้
โอ้จริงๆนะนี่ตอนนี้น่าจะ
อืม
อืม
ถึงครึ่งเรื่อง อาจจะ
เกิน 50% แล้ว
ประมาณ 50% 60% ได้แล้ว
คิดว่าประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้น
ก็ใกล้ได้ติดตามกันแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ใกล้ได้ดูแล้วนางเอกมีไหมในเรื่องนี้
อ๋อแน่นอนครับนางเอกบอกเลยมาจากเวทีเดียวกันกับพวกเราด้วย
นางเอกมี น้องสาวของผมเอง
เฉลยได้ไหม
ได้ครับผมเขาเป็นน้องสาวแท้ๆของพี่ภูมิ
เดี๋ยว ใครเล่นใครมาเล่นด้วยในเรื่องนี้
อันนี้เราบอกได้ใช่ไหมก็
มันออกมาแล้ว
มันออกมาแล้ว
โปรโมทให้น้องหน่อย
เอิญครับ
เอิญฟาติมา
อุ้ยน่ารักเลยอ่ะคนเนี้ย
พระเอกคือน้องบอส
ครับผม
พระเอกในเรื่องนี้เป็นลูกของผมด้วยนะ
คนนี้เป็นพ่อ
นี่คือผมเป็นพ่อคนแล้วอ่ะพี่
เดี๋ยวคุณเล่นเป็นพ่อ
ใช่เป็นพ่อพระเอกในช่วงที่เป็นวัยรุ่น
ครับผม
แล้วก็
แล้วไง
แล้วก็เป็นอย่างใน teaser ครับ อยู่ดีๆก็เต้นเต้นอยู่แล้วก็ลงไปตาย
เฮ้ยโอ้โหเอาเป็นว่า
ทีไปเลย
spoil ประมาณนี้ก่อน
ประมาณนี้
แต่น่าดูมากน่าดูมากไงแฟนๆของบูมภูมิติดตามเอ้ยจริงๆเนี่ยเม้นเยอะมากเลยนะ ครีเอทีฟครับอยากเวลาไม่พอโอ้โหน่าเสียดายเอาครั้งหน้าเอาน้องเอิญมาด้วยเอิญนี่พี่ว่าน่ารักเลยเป็นอีกหนึ่งคนที่อยากจะเห็นผลงานการแสดงของเขามากแต่ว่าวันนี้เวลาหมดแล้วจริงๆนะครับทิ้งท้ายกับ2หนุ่มแล้วก็เพลงนี้ฝากไว้จริงๆเลยนะฮะสำหรับเต็มแม็กจากบูมภูมิครับวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ไอดอลเพลรูมครับผม
เย้